สวัสดีครับ ผมชื่อ CJ นะครับ หรือที่ทุกคนเรียกกันว่า พี่เท่ง <laughs> แน่นอนครับว่า ผมนั้นเจอแฟนคลับด้วยครับ มาทักผมตอนที่อยู่บนแท็กซี่ แล้วมันก็จับตัวกูไปเฉยเลยขอปืนใส่กูด้วย หลังจากนั้นมันก็บังคับให้ผมเซ็นลายเซ็นให้มันให้ตายเถอะครับพอมันได้ลายเซ็นแล้ว มันโยนผมลงจากรถเฉยเลย แม่ผมก็มาเสียชีวิตแถมเจอแฟนคลับแบบนี้ช่างน่าเศร้าใจจริงๆครับแป๊บนึงนะขยายแป๊บ เอาเป็นอนาล็อกแล้วกัน หลบไปป้า <laughs> ผมว่า มันช้าเกินไปนะครับจะตำรวจ ครับ ตำรวจครับไปเฮ้ยพี่ไอเชี่ยมึงตัดหน้ารถ ในระหว่างที่ผมกำลังเดินทางกลับบ้านนั้นผมก็ได้เดินผ่านคู่อริของผม และใช่ครับพวกมันก็มาหาเรื่องผม คุยอะไรมึงอุ้ยอุ้ยเอาไงเอาไง อย่ายิงกู อุ้ยกูตายนะเนี่ยกูตายเอือ fuck you โอ้ให้ตายเถอะครับผมโดนยิงตาย แต่ผมก็มาฟื้นที่โรงพยาบาลเฉยเลยไอ้เชี่ย GTA มันก็อย่างเงี้ยแหละเราจะต้องกลับไปที่บ้านของผมนะครับสถานที่ที่ทุกคนคุ้นเคยดีเด็กหนวดนั้นคุ้นเคยเป็นอย่างยิ่ง บิชบิชมึง ทำอะไรกูมึง ยายใจเย็นยายที่จะมีเรื่องจับยายนะใจเย็น กระทืบแม่ง อุ้ย แน่นอนครับว่าคนพวกนี้นั้นเป็นคู่อริของผมทั้งนั้นเลยครับขอรถแป๊บผมหารถก่อนเพราะว่า จะต้องกลับไปทำภารกิจนะครับ เฮ้ยผมว่าเราเจอรถที่ดีตำรวจ ฮะ เฮ้ยไงเพื่อน อะไรของพวกมึงเนี่ย เฮ้ยรถหรูจังเลยไปส่งผมหน่อยครับ อ้าวไม่ส่งเหรอ โอเคกูขับเองก็ได้วู้อ้าวเหี้ยมาเลยวู้อุ้ยใจเย็นครับพี่อุ้ยตัง โอ้ช่วงนี้ผมถังแตกมากตำรวจแม่งเอาตังผมไป เอ้ยไม่ใช่ตำรวจแฟนคลับใครไม่รู้นะครับว่าจะไปภารกิจตรงไหนก็ไปที่ตามแผนที่นะครับมันจะมีคำว่า คุณดูที่แผนที่ได้เลยนะครับมันจะมีคำว่า CJ อยู่ข้างบนเห็นไหมแต่คือพื้นที่ภารกิจของเรานะครับ อุ้ย ไม่ขับไม่ดูทางเลย เฮ้ยไปไหนมึงลงมานี่มึงลงมานี่กูไม่ได้จะขับจักรยานในที่สุดพวกเราก็มาถึงแล้วครับท่านผู้ชม นี่แหละครับบ้านของผมไม่ได้กลับมานานแค่ไหนแล้วนะ แม่อยากจะรู้จริงๆว่าในบ้านหลังนี้นั้นยังมีใครอยู่บ้างนะ ทำไมมันเศร้าจังวะ เอ้า พี่นงเวอร์ชั่นผิวดำ วันนี้ผมและผองเพื่อนนั้นจะมาปั่นจักรยานกันนะครับ นับว่าเป็นการ เรียกได้ว่าอ้าวเชี่ย พวกเราเล่นวิ่งไล่จับกันนะครับมามันช่างเป็นวันคืนที่หอมหวานจริงๆเลย นะ อุ้ยไอ้หนอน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  แม่พวกเรานี่ปั่นจักรยานแข่งกันสนุกจริงๆเลยอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรของมึง ใครยิงกูวะ แอนเอ้ย ดิฟจักรยาน เฮ้ยหวัดดีซับพวกเอ้ย เอ้า เฮ้ย โอ้โหเหี้ยเมื่อกี้เพื่อนเราโดนไล่จับนะครับ ฉะนั้นเราต้องไปช่วยเพื่อนนะครับ ช่างเป็นวันวานที่หอมหวานจริงๆเลยอ่ะ อุ้ยไอเชี่ยมึงอย่าบังดิ อุ้ย เออวัดซาบสาวน้อย อุ้ย อุ้ย เอ้าไอเชี่ยใครเนี่ย เฮ้ยอุ้ยครัวดิกูเอ้ย ถอย อย่ายิง จะยิง ไอสัตว์ ขี่รถแต่ก็ตามกูไม่ทัน โคตรควายบอกเลย ติ้ง ติ้ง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 โอ้ ผมนั้นเล่นวิ่งไล่จับกันเหนื่อยมากเลยครับ ฉะนั้นเราจะต้องเข้าไปพักผ่อนกันสักนิดหน่อยนะครับ save game เฮ้ย มึงโหลด GTA เถื่อนมาเหรอ เถื่อนก็เหี้ยแล้วกูโหลดแท้มา กูซื้อมาเนี่ย ซื้อมานานแล้วด้วย ตอนที่เราไม่ได้กลับมาที่นี่นานเนี่ย มันก็ทำให้เรานั้นลืมเลยนะครับว่าที่นี่นั้นเป็นยังไงบ้างนะครับฉะนั้นผมจะให้ญาติของผมนั้นพาไปเที่ยวนะครับ ไรเดอร์ กำลังดูกัญชาอยู่เลยที่โอ้ เอาเลยครับ มา อะไรอ่ะ เขาบอกว่าเขาจะพาเราไปตัดผมไปกินข้าวนะครับ โอ้ มันช่างเป็นวันที่ดีจริงๆเลย เฮ้ยตำรวจ เฮ้ย กูขอโทษ ใจเย็น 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 อุ้ย ขับยากจังวะไอ้หลบไปสาวน้อย ชนนิดหน่อย ทายาหม่อง20กล่องเดี๋ยวก็หาย เอียด โอ้จอดเท่ชิบหาย เฮ้ย ตำรวจ เอ้ย กูเข้าร้านตัดผม มึงตามกูไม่ได้หรอก ดูกันดีกว่านะครับว่ามีทรงผมอะไรบ้าง เฮ้อสำหรับเรานั้น ผมกับพวกเรานั้นต้องทรงนี้เท่านั้นครับ อุ้ย กูชอบเลย มา อุ้ยไม่เท่อะไม่เท่ไม่เท่แบบนี้นะทรงนี้ทรงนี้ โอ้งั้น กูจ่ายตังค์เลยโอ้เขาบอกว่าให้เราไปซื้ออาหารกินนะครับดีจริงๆเลยผมก็หิวอยู่เหมือนกันฉะนั้นเราจะเข้าร้านพิซซ่านี้กันแม่เห็นร้านพิซซ่าแล้วอยากแดกพิซซ่าชิบโอ้ดูสิครับบรรยากาศของร้านนั้นช่างน่าคิดถึงจริงๆ คนกินพิซซ่ากันอย่างอร่อยอร่อย แล้วก็ทิ้งของเรี่ยราดตามพื้นไอ้เหมือนบ้านกูเลยบ้านกูก็รกไอ้น้องมีอะไรพี่กินบ้างนะ หวังว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ แม่พิซซ่าชัด
Give up the money. This a raid.
ไรเดอร์มึงทำเหี้ยอะไรมึงมาปล้นร้านเขาเฉยเลยอะไรอ่ะ
You crazy. Let's get up out of here. Same old CJ. Buster. Straight buster.
ไอ้เชี่ยชิบหาย เฮ้ยเรา มึงไม่ต้องยิงมึงไม่ต้องยิง มึงไม่ต้องยิงกูขอลูกซองมึงนะเยี่ยก็ไปกันเถอะไรเดอร์ฉันได้ของที่ต้องการละไม่เป็นไรนะพวกกินยาพาราเดี๋ยวก็หายโดนกระทืบตายไปขนาดนั้น เออ โอ้ยเหี้ยเอ้ยขับรถเหี้ยอะไรกูเนี่ย เอ้า <laughs> อะไรเนี่ยตำรวจมึงขับมาชนกูเอา ไอ้เชี่ยเด็กแว้นชัดๆไปไรเดอร์ฉันจะพานายกลับบ้าน เฮ้ยมึงอีกแล้วเหรอไม่ได้ครับเราต้องไปทางนี้นะครับผมจำได้ว่าทางนี้นี่แหละ ของดี อะไรอ่ะ อ้าวมึง ตีกูเหรอมึงแตกเฮ้ยใจเย็นเสือน้อยมึงตายกูได้ไม้กอล์ฟฟรีด้วยฮ่าฮ่าฮ่า แม่งลำบากลำบนเหลือเกิน เยี่ย โอ้เป็นใครอ่ะใครจะไม่ชอบเพลงประกอบของอันนี้บ้างวะเวลาที่แบบ Mission Pass อ่ะพวกคุณดูสาวๆพวกนี้สิครับ แม่สาวๆแถวบ้านผมนี่สวยจริงๆเลยเฮ้ยน้องสาวสนใจ ไปแบบกินข้าวกันไหมจ๊ะ ฮะ คุยอะไรลุง เชิงมวยไม่หนาอย่ามาลองใจกับพี่ ตาย ตายเตะใครขนาดนั้นไม่ตายก็เฮียแล้ว